าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
พบกันในช่วงที่สองของรายการบอกกล่าวเล่ากรรมนะคะ ก็เรื่องกำลังดำเนินสนุกนะคะ เพราะว่าชีวิตที่บอกแล้วว่าชีวิตนี้มีประสบการณ์แล้วก็หาซื้อไม่ได้
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์ต่อ
ค่ะ
ต่อตัวเองต่อครอบครัวแล้วก็ต่อสังคมต่อประเทศชาติ เพราะว่าเป็นผู้ให้มาตลอด
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนี้ต้องย้อนกลับไป พอถึงจุดวิกฤตตรงนั้น ที่พอบอกพระพุทธองค์แล้วบอกว่าคราวนี้จะใช้ร่างกายของตัวเองเนี่ยทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ณ ตรงนั้นเนี่ยวิกฤตที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบนะคะคุณแม่ ทั้งเรื่องของคนอื่น ทั้งเรื่องของตัวเอง คุณแม่ประคองใจตัวเองยังไงที่จะต้องเลี้ยงลูกเล็ก ๆ ด้วย
เอ่อ คือตอนนั้นได้เล่าไปแล้ว เพราะว่ากินยาตาย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอจะขาดใจตายถึงได้รำลึกได้ว่าเราต่างหากที่ผิด เราจะไปโทษคนอื่นเขาเลย
อืม
ไปโทษคนนั้นทำเรา
ค่ะ
คนนี้ทำเรา ตอนที่เรากินยาเนี่ย มีใครมาบังคับบีบคอให้เรากินไหม ก็ไม่มี
ค่ะ
เรากินเข้าไปด้วยความขาดสติของตัวเราเอง
ค่ะ
อืม
นะคะ พอนึกได้มันก็เกือบสายแล้ว มันเหมือนจะตายแล้วอะ
อืม
ก็ตั้งสติเหมือนคนจะจมน้ำอะ กระโดดน้ำอยากตายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
พอจะจมน้ำตายทำไมทะลึ่งขึ้นมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อะฮะ
เออ มาให้คนนี่ก็เหมือนกัน ทะลึ่งขึ้นมา
อืม
ช่วยด้วย คือเรียกพระพุทธเจ้าล่ะ พระพุทธเจ้าช่วยด้วย
ค่ะ
อย่าให้ลูกตายเลย และถ้าลูกไม่ตาย ลูกจะทำงานรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอให้ลูกรอดเถอะเจ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วมาที่ว่ามันก็อาเจียน อาเจียน
อืม
แล้วก็พอลืมตา มันผ่านไป สาม ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
ลืมตามาก็หัวก็เหมือนกับก้อนเหล็กอะหนักๆอะนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ตาไม่ใช่ว่าจะลืมขึ้นทีเดียวอะ
อืม
มัน มันเหมือนเป็นตาแดงตาแฉะอยู่ อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆพยุงตัวเองมาแล้วก็พิงฝาผนังอะ
อืม
อืม
ไม่ทราบเล่าแล้วหรือยัง
เล่า
อ๋อ
ค่ะเล่า
แล้ว
นั่นนะคะ
แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วค่ะ แล้วพอจะหมด แล้วก็พอนั่นก็ไปบวชชีอยู่ที่วัดเพลงวิปัสสนา
แน่
อ๋อ ช่วง ช่วงช่วง
ค่ะ
ช่วงหักเห
แล้วแล้วตัว
ชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวคุณแม่ของคุณแม่ก็ดูแลลูกให้ แล้วคุณแม่ก็ไปบวชชีอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
พูด พูดได้เห็นภาพที่คุณแม่บวชชีตอนนั้นด้วย
อืม ค่ะค่ะ
บวช บวชนานไหมคะ?
พรรษาหนึ่งค่ะ
โอ้ ก็ถือว่าโอเค
สามเดือนเลย
ถือว่านานพอสมควร
ตรงนั้นมีอะไรที่ได้ปัญญาจากตรงนั้นบ้างไหมคะคุณแม่?
โอ้ มันดีอะค่ะ มัน คือตอนนั้นเหมือนกับเราคิดรู้สึกว่า เออ เราได้ชดใช้กรรมนะ เพราะคนที่เขาสูญเสียแม้จะได้คืน
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้ดอกเบี้ย ตอนแรกเขาก็ดีใจว่าได้คืนมา
ค่ะ
แต่ไปมาเขาก็ดูซิเงินฉันไม่ได้ดอกเบี้ย เขาก็เสียใจอะ
อา ได้คืนมาแล้วก็ยังไม่
อ่า
อืม
นั่น
บาง
อืม
อีกค่ะ
บริษัทไม่มีใครต่อสู้เขาไม่ได้ อะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เราก็ อืม ต้องทำใจอะ เราทำเขาเสียหายจริงอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราไปบวชเราก็คิดว่า เออ เรา เรา เราแผ่เมตตา เรา เราชดใช้กรรมให้เขา คิดอย่างงั้น
ค่ะ
ค่ะ
นี่ไป ไปบวชมันก็ได้อะไรดี ๆ ขึ้นนะคะว่า
ค่ะจากจากจุดตรงนั้นใช่ไหมคะ ที่คุณแม่ เอ่อ แบบว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย แล้วก็
ค่ะ
มีความรู้สึกว่า ธรรมะข้อไหนที่มัน มัน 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 มันกินใจเรา หรือว่ามันโดนใจเราว่า เราต้องทำดีตลอดไปน่ะค่ะ
มันแค่ว่ามัน มันซึมซับมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยอยู่แล้ว
อ๋อจริง
อ๋อ
ๆ
นะคะ
ค่ะ ๆ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามัน มัน มัน guilty มัน มันรู้สึกผิดน่ะว่าที่เราทำให้คนอื่นเขานั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็มา มาบวชเอาอุทิศกุศลให้เขาก็แล้วกัน
ค่ะ
คิด
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
แล้วมีคนแนะนำก่อนหรือคุณแม่คิดเองคะ
อืมไม่อะค่ะ
คิดเองเลย
ก็คิดวันที่ว่ากินยาตายนั่นไงคะ
อ๋อ
คิดจะ แล้วพอหลังจากนั้น
ค่ะ
พอนึกขึ้นมาได้ ก็คือฉันตั้งใจจะบวชชี
ก็ ค่ะ
อืม
แล้ว เพื่อที่จะ
ค่ะ
อืม
นอกจากอุทิศบุญให้แล้วเนี่ยก็สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในตัวเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ให้กับคนอื่นที่
อืมๆ
ค่ะ
เราอาจจะไปทำเขา แต่ก็ไม่ได้เจตนา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คิดไม่อยากสึกด้วยซ้ำ แต่ว่า
โอ้
ค่ะ
เห็นไหมเราก็มีวิบาก
ค่ะ
ค่ะ
คือเราทำลูกเรา เขาเกิดมาแล้วอะ
ค่ะ
เราก็ต้องรับผิดชอบ
อ้อ
ๆอ๋อ
อะนะคะ
ค่ะ
หน้าหน้าที่ตรงนั้นคุณแม่ยังคิดอยู่นะคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องถามตัว ล ตัวน้องแล้ว
ค่ะ
ตัวน้องเนี่ยเคยแบบอันนั้นไหม รู้สึกแบบ เอ่อ กับคุณแม่รู้สึกยังไง รู้สึกกับคุณพ่อยังไงว่า ว่าทำไมเขาถึงต้องเกิดมาในลักษณะที่เจอปัญหาอย่างงี้หรือเปล่า?
เขา เขาดีมากค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นเลย มันอาจจะเป็นว่าเราไม่เคยทำให้เขารู้สึกว่าเป็นปมด้อย
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ
เรา เราบอกเราเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับเขา
อ๋อ
และ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเราเคยได้ยินลูกเขาพูดวิ เอ่อ โทรศัพท์ปลอบเพื่อนเขาก็เหมือนกัน เ
อืม
ค่ะ
พื่อนที่เขามีปัญหา เรื่องอย่างเงี้ย เขาบอก "
ค่ะ
มันเรื่องของผู้ใหญ่เขานะ แล้วเธออย่าไปทำให้แม่เธอต้องเป็นทุกข์อีกสิ"
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อืมใช้ได้
อ๋อ แสดงว่าเขาก็ เขาก็มีความคิดที่ดี
ค่ะ
ดูแลดี
เขาเคยมาบวชที่นี่ด้วยนะ
เออ
มา
คะ
อ๋อ เหรอคะ
บวชที่วัดสังฆทาน
บวชที่วัดสังฆทานค่ะ
อ๋อ ๆค่ะ
ด้วย
แล้วหลังเขาไปบวชที่โกแองก้าที่ปราจีนบุรี
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้น้องทำ
ก็
ทำงานอะไรคะ?
เป็นพิธีกรโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครเห็นผิวเผินแล้วเขาจะตลก ก็เหมือนกับทะเล้นของเขา เงี้ยนะคะแต่ว่าเขาจะซื่อมาก
ค่ะ
ซื่อกว่าคุณแม่อีกคุณแม่ว่า
อืม เหรอ
ซื่อเกินเลย คุณแม่ยังไม่ซื่อเท่าเขาเลย
ค่ะ ค่ะ
อา ยังมีพูดปด แต่เขานี่ไม่ปดเลย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ๆ
แล้วแล้วที่สำคัญคือใช้ชีวิตสมถะ
อยาก ค่ะ ค่ะ
อืม
สมถะทั้งตัวคุณแม่เอง ทั้งตัวคุณลูกเอง
ค่ะ
ถามว่ารถการเดินทาง
ไม่ รถเมล์ รถแท็กซี่ รถตุ๊กอะฮะ
นี่นี่คือคือ คือเห็นสภาพ
อืม
ใครที่คิดว่าดอกเตอร์ผานิช กันตมระ จะต้องหรู จะต้องมีชีวิตที่สบาย
อืม
เปล่า
ค่ะ
ยิ่งวันนั้นวันที่เข้าวังนะคะ เสร็จแล้วตอนออกมาเนี่ย กับอาจารย์สุรวงศ์ด้วย คนอื่นเขาก็มีรถเก๋งกันนะคะ เราก็เดิน
ค่ะ
แล้วใส่ส้นสูงด้วย ชักเจ็บเท้า
ค่ะ
ค่ะ
หารถไม่ได้เลย เพราะพวกลูกเสือชาวบ้านใครต่อใครออกมาเขาก็เรียกรถไปหมด เจ็บเท้ามาก ๆ เลยนะ ก็ตอนนี้รถตุ๊กมา
ค่ะ
ฝนตกแล้วด้วยค่ะ
อืม
รถตุ๊ก ๆ มาก็เรียกขึ้นนั่ง อาจารย์วงศ์บอก "ผมไม่ขึ้นนะ" บอก "ขึ้นเถอะน่า
<chuckles> ใส่ชุดสวยมาก <chuckles> ขึ้นไปก่อน
" เออ เออติดเครื่องราชด้วยนะคะ บอก "
ค่ะ
ขึ้น ไม่เอาอะ ไม่ยืน ไม่เอา ไม่เอา ขึ้น ๆ
ค่ะ
อืม
<chuckles> คือมันจะยืนอยู่ให้มันเจ็บขาทำไม อย่างน้อยขึ้นแล้วไปต่อข้างหน้าก็ยังดี" อะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่พอรถติดคนเห็น
ค่ะ ๆ
"อ้าว อาจารย์ สวัสดี อาจารย์แม่ ทำไมขึ้นรถตุ๊ก ๆ ฮะ" อะไรเงี้ย เราบอก "มีให้ขึ้นก็บุญแล้วลูก" <chuckles> จะก็
ค่ะ
<chuckles>
ไปบอกเขาอะ
คือคุณแม่จะมีลูก
อืม
ๆ ทางธรรมเนี่ยค่อน
ค่ะ
เยอะ
ข้างเยอะ
เยอะ
ค่ะ
ในการที่จะช่วยกันดูแล เพราะว่าตัวน้องที่เป็นลูกคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ด้วย ด้วยหน้าที่การงาน
เพิ่งเพิ่ง สอง เดือนเองนะคะ เพราะว่าเขาตี
ค่ะ
ห้า เขาต้องออกจากบ้านแล้วอะเขาเป็นพิธีกรทั้งโทรทัศน์แล้วก็วิทยุ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เจ็ด
ค่ะ
อ๋อ
วันทั้ง เจ็ด วันเลย
โอ้โฮได้ ได้เชื้อสายจาก
อืม ได้เชื้อสายคุณแม่
ได้คุณแม่เลยอะว่าตรง
และ
อืม
นี้ค่ะ
ยิ่งตอนที่มี Academy Fantasia นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ต้องดึกดื่นเลย
อ๋
อื
อา เราก็
อ
ม
สงสารเขา ตอนนี้เขาก็ไปอยู่คอนโด
ค่ะ
ค่ะ
ที่ใกล้ ๆ ที่ทำงานแต่ก็จะโทรคุยกันแทบทุกวัน
ๆอ๋อ
แต่
อืม
พอห่างกัน
ค่ะ
สอง เดือน มันเป็นอะไรที่คุณแม่เนี่ยต้องรับวิบาก ขอเล่าสักนิดหนึ่งเถอะ ตัวเองก็มีโรคภัยที่เราได้เล่าไปแล้วเนี่ยนะคะ
<chuckles> อะฮะ
ค่ะ ๆ
สิ้นปีกับปีใหม่เนี่ยค่ะคุณแม่ขา
คือจะมีคนโทรศัพท์มาเยอะค่ะ ปรึกษาปัญหาชีวิตมีทุกรูปแบบ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วบางคนก็บอก "ไปรับทำไมให้เหน็ดเหนื่อย" บอก "ไม่นะ คุณแม่ไม่ได้เหนื่อยเลย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทุกข์ด้วย" มันเหมือนกับหมอเนี่ยถ้ารักษาคนไข้เขาหายแล้วเอาโรคมาติดหมอก็จะเป็นเลย
ค่ะๆค่ะ
ใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะ
อืม
คุณแม่ฟังเขาแล้วก็จบ
ค่ะ
อา จบไป
ค่ะๆ
แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าก็สงสารแล้วนึก อืม เออ หนอ ถ้าเราไม่บรรยายธรรม ไม่ปฏิบัติธรรม ไฉนเลยจะได้ฟังเรื่องอะไรที่มันเป็นอย่างนี้เชียวหรือโลกมนุษย์เนี่ย
อ๋อ
มีอะไร
อืม
เดี๋ยวเราจะให้คุณ
แปลก
ค่ะ
แม่ยกตัวอย่างใน
ๆเยอะแยะ
ๆๆค่ะ
แต่ละคนค่ะ
อาแล้วเราอย่าไปคิดว่าที่เขาขี่รถเก๋งโก้
ๆอืม
ๆ เขาจะต้องมีความสุข
ค่ะ
อืม
วัตถุมันไม่ได้ทำให้เป็นสุขที่แท้จริง
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็เนี่ย แล้วคุณแม่ก็หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข บางทีนัดใคร
ค่ะ
อืม
ไว้เวลาโน้นนี้ บางทีแต่งตัวไม่ทันน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีนัดมาดู ตายแล้วเขาจะมารับอยู่แล้ว น้ำยังไม่ได้อาบเลย
คือบางทีกลาง
อืม
อา
คืนก็ไม่ได้นอนไงคะ
ค่ะ
ก็นอนน้อย
เป็นเป็น consult <chuckles> เป็นคนให้คำแนะนำ
อื อๆๆอืม
ไม่ต้องอะไรก่อนออกรายการเนี่ย ยังมีคนโทรศัพท์มาเข้ามาหาคุณแม่ คุณแม่ต้องคอยให้ธรรมะ
ค่ะๆ อืม ตอนนี้ต้องเป็นผู้เสียสละจริง
คือคือ
ๆเนาะ
โอ้โฮ นี่คือเวลาเป็นของตัวเองเนี่ย
แต่เป็นผู้ให้
บางทีเนี่ย
ใช
คือค่นที่โทรศัพท์เข้ามาก็คงไม่รู้ว่าคุณแม่ไม่ได้พักเลย
ค่ะ ค่ะ ๆ
ก็นอนไม่ถึงชั่วโมงสักวัน และบางบางครั้งก็ไม่ได้นอนเลยด้วย
โอ้โฮ
ค่ะ
เขาก็ไม่ทราบ
อืม
เพราะ
ทำไมสดใสได้ยังไงอะคะคุณแม่
อืม ใจมันสบายค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าอืม
อืม
ชีวิตเราผ่านไปวันหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ไปอย่างไร้สาระเนาะ
ค่ะ
เพราะแก่แล้วก็จริง
อืม
แต่ว่ายังได้ทำประโยชน์ ก็ เออยังดีเนาะ
โอ้ค่ะ
ที่
ค่ะ
ค่ะ
เขายังเมตตานึกถึงเรา
อืม
มีทุกข์เขายังนึกว่าเราเป็นที่พึ่งของเขาได้เนี่ย
ค่ะ ๆ
ให้เราได้อยู่ด้วยบุญด้วยกุศลเนี่ย ก็ขอบคุณเขานะ
แต่
อะไร
ค่ะ
ว่าเป็นคนแก้อย่างงี้
อย่างเงี้ย
คุณแม่ก็จะต้อง จะลดกรรมไปในตัวนะ
<chuckles>
คือช่วยแบ่ง แบ่งปัญหาตรงนั้นแบ่งกรรมให้กับคนที่เขามีทุกข์อะ
ค่ะ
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 มันได้อานิสงส์มากมายทีเดียวถูกไหม?
แม้แต่ขนาดอานิสงส์อย่างงี้นี่
เออ
เนี่ย
มือนี่เนี่ยยังล้มถลอก
คือ
แล้วจะมีคนที่ถาม
อืม
อย่างเงี้ย
จ้ะ
บอกโอ๊ยส
คุณแม่
อืม
เออทำ
ทำไมอะ
เอ่อทำ
อืม
ทำความทำดีแล้วทำไมจะต้อง
ดีค่ะ
อืม
โอ้โฮ หัวนี่กระแทกนี่ ถ้า ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นตรงหน้าผาก
ถ่ายมาใกล้ ๆจะเห็น
ยัง
ยัง
มัน
ยังรู้สึกยังเขียว
ยัง
ยังยัง
อยู่นะคะ
เขียวอยู่เนี่ยค่ะ
เขียวยังเขียว ยังเหลือง
อืม
ๆอยู่เลยอาทิตย์หนึ่ง
ช่วงนั้นตอนตอนที่ล้มนั่นประมาณมืดหรือเปล่าคะหรือว่าช่วง
คะ เอ่อไปใส่บาตรมาแล้วอะ
อ๋อช่วงเช
อ้าวคุณแม่จะใส่
ค่ะ
้า
บาตรทุกเช้า
ใส่ทุกเช้าวันละ
ทุก
อ๋อ
สิบสิบ
เช้า
จ้ะ
องค์
ค่ะ
จ้ะ
แต่บางทีก็เกิน เพราะว่าอย่างเช่น
ค่ะ
เราเหลือชุดสุดท้ายแล้ว แต่ท่านมา เณร น้องเณรมา สาม เงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอ้ ไม่ได้สิ
แล้วอีกสองจะไม่ได้ เราก็ต้องรีบเด็กหนู
ๆอืม
ๆ เร็ว ๆ มาเพิ่มเร็ว
อ๋
ค่ะ
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะ
เพิ่ม
ค่ะ
เราก็ดีใจว่าได้ ได้ทำมากขึ้น
ๆค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ๆอืม
ตอนนี้คุณแม่จะตอบคำถามอย่างงี้ยังไงว่าโอ๊ย
ออา
ทำบุญก็ตั้งเยอะ แล้วทำไมเนี่ยโดนตลอด
อืม
ค่ะ
เลยค่ะ
เขาก็ เอ่อ เขาบอก "ทำดีได้ดีมีที่ไหน เห็นทำชั่วมันได้ดีมีถมไป
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เดี๋ยวสิเป็นนู่นเป็นนี่อยู่เรื่อย" บอก
อืม
ลูกขา อ่า คนชอบเข้าใจคำว่ากรรมเนี่ยแปลว่าไม่ดี แล้วบางคน
ค่ะ
เนี่ยกรรมจริง ๆ เลย ฉันก็ทำดีนะ ผัวยังไปมีเมียน้อยได้
เออ
กรรมจริง ๆ เลย ฉันก็ทำดี เจ้านายไม่เคยเห็นความดี ฉันไม่เคยได้ สอง ขั้นเลย
อืม
บอกหนู
ค่ะ
หนูไปเข้าใจคำก็กรรมว่ายังไง เขาบอกไม่ดี บอกไม่ใช่นะลูก กรรมเป็นคำกลาง ๆ แปลว่าการกระทำ
ค่ะ
ค่ะ
นะ เราจะศรัทธาอะไร ศรัทธาคือความเชื่อนะ สิ่งที่ควรเชื่อควรศรัทธามีอยู่ สี่ อย่างเท่านั้นลูก คือ หนึ่ง เชื่อเรื่องกรรม สอง เชื่อเรื่องผลของกรรม
ค่ะ
สาม เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตน และ สี่ เชื่อในความตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สมเด็จพระสัมมา
กรรมไม่ได้แปลว่าดีหรือชั่วนะ กรรมเป็นคำกลางๆแปลว่าการกระทำ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นอย่างเนี้ยบอกกรรมของคุณแม่ คือกรรมคือการกระทำของคุณแม่ไง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะฮะ อ่า เนี่ย ไอ้วัน วันที่ สามสิบเอ็ด ก็ท้องเสียอย่างแรง
โอ้โฮ
อืม
อาหารก็ทานเหมือนกัน คนอื่นก็ทานอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะ ก็กรรมของเรา
อืม
นะธาตุมันอ่อนหรือไงมัน
ต้องไปเจอไอ้ชิ้นที่มันมีตัวเชื้อ
อ่าอย่างนั้น
อืม ๆ
โรคค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ท้องเสียเรียกว่าต้องนั่งอยู่บนโถตลอดเวลาเลยนะคะ
โอ้โฮ
ถ่าย ถ่ายจนลุกไม่ขึ้นแล้ว มือนี่เป็นร่องๆซีดๆนะคะ
พอเสียน้ำไปเยอะ
แล้วปวด ปวดศีรษะ
อืม
ค่ะ
และตัวร้อนแล้ว
ใช่
แล้วน่อง เพิ่ง เพิ่งเคยรู้จักว่าตะคริวมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นลูกที่น่องทั้งสองเลยค่ะ
ค่ะ
อืมมันจะปวด
ค่ะ มันมันเสีย
แล้วไปปวดค่ะ
มันเสียน้ำ
มันปวด
ปวด
กับเกลือแร่แร่
ค่ะ
อืม ๆ
ธาตุทั้งหลายออกไป
ลุกไม่ได้
ค่ะ ๆ
ไงคะแคลเซียมมันก็หา
ค่ะ
หายไป
ค่ะ
อืม
ตะคริวก็มา
ค่ะ
อืม
พอไปใส่บาตรเราก็บอกว่า อืม ไม่เป็นไรหรอก ดีเนาะ ส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ
อืม
เออ ให้หมดไปกับปีเก่า
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นนี่แหละ <chuckles> ที่ว่าใส่บาตรเสร็จมา
ปีใหม่ค่ะ
มาปั๊บ ที่มากวาดเสร็จแล้วก็ตักน้ำจะไปรดต้นไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตรงหน้าสถานธรรมในบ้านเนี่ยค่ะเป็นชื่อธรรมสถานวิมานวิมุตติ
ค่ะ
มันเป็นต่างระดับ
อืม
พอแก่แล้วไม่ยกขาไม่ ไม่สูงไม่พ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เตะกระดะนี่ไปปั๊บน้ำก็หกไป
อืม
ค่ะ
แล้วกระป๋องอยู่นี่แล้วก็โครมลงไป กระป๋องก็กระแทกกับซี่โครง
อื้อฮื
อืม
ซี่โครงก็เคยหักเจ็ดซี่เนี่ยนะคะ
อ เคยหักมาแล้วเจ็ด
อืม
อ่า ก็เจ็บนะคะ
ซี่ ค่ะ
เสร็จแล้วหัวก็ฟาดไปกับโอ่งไอ้ ไอ้กระถางต้นดอกพุดน่ะปั้งลงไป
อืม อ๋อ ดี ดีว่ามันไม่
ค่ะ
ไม่เป็นมากเนาะ
ค่ะ แต่
ถ้าเกิด
โอ๊ย
แต่วันนั้นนั่นนั่นเลยค่ะ
แตกหรืออะไร
แต่ไม่แตกค่ะ
ไม่ ๆ
อ๋อ เหรอคะ
ปูด แล้วดีว่า
โดย
อืม
กระถางไอ้
ค่ะ
ไอ้
ค่ะ
ป๋องน้ำมันรับไว้ ไม่งั้นนี่มันจะต้องแตกไปอย่างเงี้ย แต่ไอ้ตรงนี้ที่มันครูดไปอย่างเงี้ย
ค่ะๆ
อืม
มันก็ครูดไป
อืม
คือ คือ คือดู ดูแผลสักนิดน่ะ อะ ลอง ลองฉายให้ดูใกล้
ก็ยังมีรอย
ๆ หน่อยนะคะ
รอยเขียวช้ำ
คือด้วยด้วยที่คุณแม่เนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบน้ำเหลือง
อืม
พอระบบน้ำเหลืองแล้วเนี่ย มัน มันแผลหายยากอะ
มันจะออกง่าย
เออ
แล้วมันจะ
ใช่ไหม?
บอกเคนนี่ก็ได้ นี่ นี่ร้อยเดียวร้อยเดียว <chuckles>
จะปวด อา นาฬิกานี่ไม่ใช่แพงนะคะ
ร้อยเดียว ไม่ได้ซื้อด้วยเขาให้ เขาขายเรือนละสองร้อย
เห็นไหมคือ คือคน
อ๋อ
เราบอกไม่เอาเนี่ยมือครูดไปค่ะเนี่ย
ที่แต่งตัวเนี่ย อย่าอย่าอย่านั่นนะ
ไม่
รู้จัก
คือ
นั่นน่ะทุกอย่างมาประกอบ แต่อย่าคิดว่าใส่ของที่มันแพง
แหวนนี่ก็ดอกเตอร์โอภาสกิจกำแหงให้
<chuckles> ให้ทั้งนั้น <chuckles>
อันนี้ก็คือยังไงนะ คือผลบุญนี่แหละ
ค่ะ
ทำไมถึงไปไหนก็จะต้องมีคนที่จะให้นู่นให้นี่อะไร อันนี้คือผลบุญนะ
แต่คุณแม่ทำทานตลอด
เออเป็นผลบุญ
อย่างอย่างคุณแม่จะใส่บาตร อย่างคน คนให้ปัจจัยมาเนี่ย เงินตรงนั้นคุณแม่ก็
ค่ะ คืนหมดไง
คืนในการทำทานบารมีต
ใช่ ใช่
ลอด แล้วบางทีเนี่ยขาย ขายสมบัติเก่าของตัวเอง
อ่าคุณแม่ให้ไว้นะคะแหวนสร้อยอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ
ของพี่น้องก็ยังอยู่ครบ
ค่ะ ค่ะ
ของเราก็จะไปกระซิบที่โกศคุณแม่ เพราะถ้าท่านอยู่ท่านไม่ให้ทำหรอกค่ะสมมุติท่านรู้เนี่ยจะไม่ให้เลย
ๆอ๋อ
ค่ะ
นะก็กระซิบคุณแม่ขาอย่าเสียดายนะ
ค่ะ ๆ อืม
หนูเปลี่ยนทรัพย์ของคุณแม่ให้เป็นอริยทรัพย์นะคะ หนูใส่นี่ก็อันตราย
อืม
แต่ตอนนี้ขอใส่ชั่วคราว
ค่ะ อืม
แล้วพอถึงปีเราจะทำนู่นทำนี่นะคะ อย่างเนี้ย
ค่ะ
ทำสบู่
ค่ะ
ค่ะ
สบู่ถวายพระ จ่ายไปหกหมื่นก็ขายสร้อยไป
อืม
คือ
นะคะ
อืม
ที่เห็นเนี่ย
อ่าฮะ
เอ่อ เอ่อ ของคุณแม่นี่ก็ได้ถวายหลวงพ่อสนองด้วย
ค่ะ ค่ะๆอืม
คือถามว่าสบู่ดีไหม เป็นสบู่ที่เหมือนกับ
มีสามแบบค่ะที่ทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ แบบหนึ่งใส่ตะไคร้ เรียกว่าถ้าเวลาท่านอาบแล้วนั่งสมาธิเนี่ยยุง
อืม